โอละนอ เร็วสาธุสาธุ สาธุกุกุสันโทโกนาคมาโนกัสสะโปโคตโม สีอริยเมตตโยล้วนเตนอพุทโธจงมาปกมาบัง จงมากังมาเหลี่ยมย้ำลำ โอ้ยละนอ แม่นว่าเดินนายขันสาธุเด้อสาธุเด้อกะจังย่อมือว่าถวายคุณครูทานคุณอาจารย์กะจังยกใส่เก้าถวายไว้วางเสียนเทียนขันหาเทียนขันหาผู้บาสอนบอกกับตั้งคุดหนักนามบทเช้าโมเนนตะแขนตัวตั้งลำแสดงขันแข่งนอพอนอในคณะมือนี้ไปลำแย่งแข่งขันพ่อปองนั้นก็ตกแต่งเพียงพอสาธุเด้อยำผมโยมือนบใส่หัวตัวตนมนต์สนีนั้นได้นำมากลุ่มเหลี่ยมสาธุเด้อให้มาเทียมเทียบข้างดูนขายาไหลทุกสิ่งใดสวยสีวีผมทั้งแพรว่าแตงดาดาวย่องใส่ห้องห้องเทียนไตเพียงเสียนเลียนลำพุขาลำมือนี่จะหนีข้างงางไก่แก้วแก่นไทยรัตนะทางสามสาธุเด้อยำผมขอวิ่งวอนนอนตัวตนน้อมจอมใจเจ้าผู้บาสอนสั่งขอให้มานั่งไก่ย่ามข้าหน่อยว่าก่อนย้ำกาฟ้อนไปออกทาว่าแขนออกจังหวะน้ำแขนแดนดีคือฟ้อนสาธุเด้อย่ำผมทกขาย้อนนำแขนมันของมีทำรองถือตองฟังเร็ววันหูวาดเจ้าสู่บอกหูว่าก่อนเดินทำก่อนเพื่อนว่าไปมันของมีทำน้องซับสอยฟังกัดมวนซืนพ่อแม่พี่น้องฟังเหลวมวนหูฟังเหลวมวนหู เอาเดินอีกจักก่อนมอแค้นเดินฟ้อน ทั้งสั่น ยายเม็ดเข่าเม็ดน้ำซะก่อน แม่นว่าเดินนายเป็นคนเกิดมาโลกาโลกนี้คนเกิดมาโลกาโลกนี้ผู้ล้างคนตัดนี้เหนียวแน่นเกินการบ่จะกินอยากท่านพักพักพี่พี่น้องเฮ้ยน้องขอบปากความตัดนี้มากันมากลางตัวของผมจักสิเพ่งไว้ยังนำตัวผมว่าบ่จักไปสันฟ้าบ่นอคนเฮาปุกน้ำเขานี่ผู้เพ่งผู้พักปุกน้ำเขานี่ผู้เพ่งผู้พักมีปานใดบ่คักปานใดบ่พอคนเฮานอเกิดมาในโลกคนเฮานอเกิดมาในโลกปัดเอาไปเล่นโบกเล่นไพ่แท่งเบื่อพระเด่นไหลพาโลเบิดไปโบสร้างน้องเอ้ยน้องก็มีแต่ไหนเตหลังไปลงเลยเป็นอย่างปัดไปท่านที่ละหาสตางค์ก็ยังว่าท่านมากคนเฮาหากต่างอยู่ความจริงคนเฮาหากต่างอยู่ความจริงแม่นสิจางแม่หญิงลำวงไหลเติบไปสื่อเกือบมาใส่ละกะเพงตั้งกันเฮงคนเฮาพ่อใหญ่เบาน้ำผมละจังสี่สาไข่มีเงินหลายสิไปเฮ็ดหยังผมว่าเบิดอย่างเก่งเฮาก็ไปซื้อผ้ามานุ่งมาทรงนอกจากหันม้วนที่มันเหลือถุงก็บ่กินบ่ใจไปซื้อต้มไก่นี่ครับน้ำสุราต้มไก่มากก็ไปเคียนคู่บาหันเนจักถวยเพิ่นจังว่าม้วนมันเหลือกะรวยไปมาใส่เตรียมดันยันตาเห็นสะฟันนี่พันจองปองน้องเฮ้ยน้องน้ำสุรากะลองลงเลยพินสีกักยุนดีคนเฮาพ่อใหญ่คักดูดีคนเฮาพ่อใหญ่กินสุราต้มไก่ของมันมีวางแพงสตางไว้หลายมันถูกแพงสตางไว้หลายมันถูกนอนก็ได้เตลุก เตลุกบ่ได้นอนนี่ย่านแต่เขามาตีมาจกมาสอกเพิ่นจังมาหาละเสือความบอกผมนี่เด้อลุงเพิ่นยังว่าท่านกับกินใส่พุ่งนั่นดีนั่นถือตายไปเร็วพี่น้องกับประเสริฐเพิ่นบาภายลุนท่านไปเร็วคุณเมได้บุญ ท่านไปแล้วคุณพอได้บุญใครกว่าตันนี้แนวขี่ที่สิบ่ใจบ่กินสิมีเต็มแผ่นดินกะบ่มีคนย่องผู้หลังคนกับพันมีเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นเบิ่งเพิ่นซื่นนี่ว่าเพิ่นมีหลายบัดหาตายดับจิตใจขาดจักสิได้จักบาทนี่ดอกไปนำเบิดอย่างจริงเขานั่นกะกำเอามาใส่ปากผู้เพิ่นตายมิแต่นอนอากเลียก อากลากบิดมีติงเหลือแต่อยากให้กินเทได้บาดบิดมีน้ำอบแล้วก็เอาไปซิดใส่ทั่วกายาแต่เฮายังแต่สิอยากให้ท่าน้ำมันน้ำหมกท่ากะให้เตลูกปูนตัวเขาท่าย่ำเฮาตายมีเนื้อใดแล้วก็หาของกินของอยู่หอดพวกหมู่บ้านไก่เฮือนไก่พากันไปท่านน้ำทุกหนาผู้ละ10ละหาแปบาทหนึ่งหรือสองผู้มีเขามีของห่อยาห่อหวานไปให้ทานผู้หมอลันนานี่ละเด้อนี่เอาเด้อเอาสาของเขาเอาให้ ให้เก็บกำเอาไว้จ้างที่จ้างทางของเฮานั่นก็คือหาสะต่างจำเอาเด้อหมู่ผู้เพิ่นไต่มิตานอนจุกผู้ละเท่านั้นละแม่นอนเอเล่กะบ่ติงบ่ปาก นอนเอเล่กะบ่ติงบ่ปากแม่นสิไปเอาสากมาใส่จักผูกะบ่ปากที่ตัวกะแนวตายแม่นบ่ย่ำเฮาตายเป็นตาสบายอยู่ดอกน้อแม่มีผู้หามผู้เฮอยู่ดอกบาดไปแต่หากว่าบาดไปหอดกองไฟ กองไฟกองฟ้อนภาษาวิตวาธรรมา ธรรมาเท่านั้นคู่บาเพื่อนให้กุศลาไปทำมาทำบอกผู้ลังคนสัมผัสว่าเพื่อนบอกให้เฮาขึ้นสวรรค์ผู้ลังคนสัมผัสว่าเพื่อนหยันอยากให้เฮาเจ็บขึ้นจังไดยาแม่เอ้ยผู้เพิ่นไต่มิตรนนเจ็บเพบตั้งแต่มือว่านแม่นสิเอาของท่านเต็มเขียนไปให้บ่อยากได้แนวว่าคนตายบ่อยากได้แนวว่าคนตายมิตรไฟสี่ใบยังแต่ขี่ฝุ่นเห็นแต่ควนนั่นกุนกุน กุนกุนขึ้นฟ้าเป็นเล่าหอดลูกตู่และก็หอดเมียเขาเห็นไปไวเห็นไฟใหม่เฮาแล้วดับดีเขาก็พากันหนีเมื่อเงินบอนอยู่ บอนอยู่เป็นจังสันในผู้แนวว่าคนตายย่ำเฮายั่งให้ก่อทำท่านไว้ไปทางหน้าพระคู่ดมสอนสั่งอย่าเสียลืมเท่เท่คือแก้วหน่วยสาม หน่วยสามคือแก้วหน่วยสาม <laughs> สิมือไว้บ้านนั้น เบาซะก่อนจักหน่อยซะก่อนเศร้าไม่แห้งเบาก่อน จักหน่อยจะค่อยยาวจะค่อยเป็นค่อยไปหันเขาเนาะ ในเมืองก็จังสีละค่อยๆไปค่อยมาค่อยเบิ่งไปนั่งรถจอดเบิ่งนั่งเขาเฮ็ดอิหยังกันวะทั้งนั้น เพิ่นบ่ทันมาเฮาล่ำถ่าเพิ่นซะก่อนพี่น้องเข้าใจ <laughs> เพิ่นสิอวยพรมันเกิดพุ่นก็มาพี่อีก2 ทุ่ม เพิ่นว่าล่ำก่อนล่ำถ่าซะก่อนเอาเวลานำ บ่ล่ำก็ล่ำถ่านำ มื้อนี้หมอรองหมอลำมาล่ำ12ฉลองงานวันเกิดเพิ่น ฝ่ายความได้แก่ผมหัดสดีฝ่ายหงายได้แก่คุณแม่ท่องแปนพันบุผา สิมาประคับประคองงานให้พี่ให้น้องฟังในคำขึ้นวันนี้มาล่ำให้พี่น้องฟัง หายดีพี่ผอมจังไหนขันมาหอดมาถึงจังสี่แล้วกับบ่มีแนวฝากแนวตอด ให้ถือว่าบุพเพสันนิวาส วาสนาชะตาเคยได้สร้างน้ำทำบุญร่วมกันแต่ศาสตร์กี่ศาสตร์ก่อนจังได้ล่ำเสียบสองฉลองงานพองานเมเมื่อมาหอดมาถึงกับบ่มีแนวฝากแนวต้อนนอกจากเสียงร้องเสียงล่ำเสียงแคน และพรอันประเสริฐ พรอันประเสริฐพรอันเลิศขออวยพรใช้ทุกท่าน จะนั่งฟังร้องฟังล่ำ กินมามีเกี่ยวกินมามีไส้สีเยพุ่นให้กันผู้นั่งฟังร้องฟังล่ำกินมามีไปน้ำ มามีมามามามีไส้สีไส้สีมามีเกี่ยว แม่นเสียพันลบไปเนาะเขาไปรับงานเพิ่นเนาะอยู่เฮือนเพิ่นเนาะสองเถื่อ อยู่น้องเซเมลเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าของ คันเลี้ยงลูกยิ่งก็ให้เต็มผ้าง่ายเลี้ยงลูกไส้ให้เต็มผ้าเขาเลี้ยงใหญ่เร็วให้เป็นเจ้าเป็นนายมีเงินเดือนหลายๆตุ่มพ่อตุ่มแม่เรียนหนังสือให้จบปริญญาเอกปริญญาโท ได้เป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลได้เป็นผู้จัดการอันเงินเดือนมากมากอันความทุกข์กะยาได้ความให้เจ้ายามี อายุนั้นให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮายืนยาวมันให้พี่น้องเฮายืนยาวมันพันปีเจ้าอย่าได้คู่ลวงวันนั้นให้ท่านพูดปองเกียงสมือดำเจ้าดังทอง สุขขานั้นให้ท่านสุขกายพร้อมสุขใจคู่สุบอนกินลือนอนนอนเนื้อหนังนิ่มยาสิยานว่าละนั้นปานมาหินแก่นลานลมผ่านยามีหวยผู้ฟังลำเด้อผมหมอลำหัดสดีนี่ก็อวยพรใจ ไล่ตามไปน้ำทานละคำหวานหวานอารมณ์น้อย ลอยตามเชิญไปเวินเวิน เด้นอเอิ้นเอาฝูงแม่ป่าอาเอ้ยผู้นั่งฟังท่านจึงตั้งเอาภาคพรสวรรค์อันสำคัญเม่นนี่อ่อนมอบพรถวายมวลมวลที่มันเหลือข้างกำเลอเว้นให้หนีห่าง สิ่งบ่ดีเสนียดให้หนีเว้น แม่นหังคิงเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยโอ้ย นามาสาธุให้พี่น้อง ยืนอยู่หันฟังลำอยู่หันให้อยู่ดีพี่แห้ง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง ตลอดไปตลอดไปบ่แม่นตลอดปี68เนี่ยตลอดชีวิต สัวกาลนานเถินเป็นจังว่าครูบาเพิ่นเทศ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสุขภาพแข็งแรงเลี้ยงลูกยิ่งเต็มผ้าง่ายเลี้ยงลูกชายเต็มผ้าเขา บ้านเดินก่อนทั้งสันร้องเสียงเจ้าของสะก่อน เดินก่อนทั้งสันนี่คือเดินก่อนย่องสัทธาให้พี่น้องฟังสะก่อนแบบรับก่อนแต่พอแต่แม่เฮา แม่นว่าเดินนายจังฟังเอาถอนฟังเอาถอนฟังก่อนอีกก่อนฟังเมืองก่อนยกย่องฉลองขืนส่งเสริมมือนี่ลืมย่าเมทำบุญสลาทวนหลวงหลายกายของน้องหล่นตนทางเงากะพันละยาเมียมิงตนทางเงาพันละยาเมียมิงสิงกะบ่อนลูกต่อแพ้เก่าพร้อมกอบน้ำโนแม่นอนนับว่าดีเลือดลำแต่ลูกลำมาโดนเพิ่นจังมาเป็นกุศลบุญท่านยาคงจะทำได้ใจใสยิ่งมาจริงจังตั้งต่อก็เป็นบุญขึ้นได้ใส่เหลื่อมหงเครื่องทุกเสียงเบื้องขบวนเครื่องทำบุญทุกเสียงเบื้องขบวนเครื่องทำบุญเป็นหมอนหมุนลิงไล่เสือสนามีพร้อมขจอมทางสร้างมหาท่านลืนหมู่จอมทางสั่งมหาท่านลืนหมู่เป็นขันหมากขันผู้บริการบาทจอมทองล้วนสู่อ่านผาไก่นั่นไปล้วนเตฟีฟีผาไก่นั่นล้วนเตฟีฟีของได้ดีเป็นสูงก็อีกพ่อลุงเราสื่อที่มาเป็นของมันท่านไปแจกใจน้องเอ้น้องนับว่าเราดีหลายมีสัตว์ท่าแก่กาไปหาได้สู่แนวส่วนโตเกียวเมียงงูโอไตไผ่สิลงทุนถึงทอเล่าพอดีอีกตอนนึงกับพี่แต่แนวงามอ้วนสมควรกาดขาภาสังอาปาตุ้มคุ้มไว้แห่งใส่เครื่องที่ใส่ในระหว่างทำทานเพิ่นจังมาเป็นอาหารความกินไปใจเงินเปลี่ยนดังเบิดอย่างนั้นเงินข้าบ่ได้จมสมละเป็นผู้กว้างไปกว้างบานเพียงพาสัทธากะมาใจใส่คือแวนสัทธากะมาใจใส่คือแวนแดนอยู่ในโลกนี้ผู้ใดสั่งก็คือเครื่องที่ซื้อรถราคาสูงสูงฝูงนั้นละฝูงที่เอามาท่านบ่สั่งมีแล้วเก้ไผเดโนมาพ่อย่อมือสมซื่นแน่นอแม่งานผู้ใดก็บ่ขึ้นคือเจ้าแจงแปลงไฟนั่นละใส่แต่ยังแจงแจงใส่แต่หลอดดีอ่อนหูตาคนส่องใส่ไม่เจียงเป็นสะเบียงปากเข้าไปเล่าเตรียมถวนที่สักมาดีกะดอแต่ดอนี่ก็คุณบุญบ้านนั่นละก็บุญบ้านนี้บุญบ้านนี้แต่ลูกเที่ยวไปพบเพิ่นจังมาจังบ่จบเงางามเงางามดังพระคุ้มทำไม่ใจของเราใส่เถบ่ผ่านเปลาลอยมีแต่แนวเรียบร้อยไปของเขาเครื่องทานขั้นบาหันก็ไม่เย็นเปลี่ยนเสา ขั้นบาหันก็ไม่แกนเปลี่ยนเสาวันสิเอาหมอลำต่อยดีวีฟอดปิตาอ่อนซ้อนด้วยดอมเราเต่าโพเดนอเมนเล่าเดทอทักไปเตรียมถวนสู่เสื่องเบิงอันนั้นแล้วก็เบิงอันนี้เป็นที่งามตาหาของท่านมากก็ใจให้มาได้สาธุเด้อคนผู้ไข้คือเจ้าแม่นท่านไปก็ได้อยู่บุญพลาซอยอยู่สู่ให้อ่างมีขอให้ท่านมีแต่ความสุขขอให้ท่านมีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกสิ่งใดจะมาไกลโลกข้าไข่วัดไอ้พญาทางโสผู้ไพ่ดีเว้นไปเว้นต้องอย่ามีเกิดชาตินี้ท่านปรารถนาอย่างปรารถนาเงินคำหมู่ไพศาลสร้างสาธุเด้อขอให้นำมากัง มากังมาบังมาเลื่อมให้ศรัทธาพี่น้องสบายบางอยู่ก็เสริมก็เสริมสบายบางอยู่ก็เสริม ใช่ครับ โอ้ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างว้ายอ้ายดูยังไงก็คือฮิปโป ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างว้ายอ้ายดูยังไงก็คือฮิปโป บนเวทีเนี่ยก็มีฮิปโป หน้าเวทีแล้วก็มีฮิปโป ว้ายอย่ามาจับหนูนะ เอานั่งนะหาหมองนั่งทำไมไปแนมหาหมูเจ้าอยู่ นั่นมาเทพผู้เฒ่าเฮาเนาะผู้เสียผู้มักล่ำก่อนเนี่ย ล่ำก่อนแต่พอแต่เม หนาวเนี่ยก็อดเอาเนื้อข้าวเดียวนึงดอกมื้อนี้อยู่เหิงดอก
หนาวอยู่อันแม่ใหญ่สามแม่ใหญ่นี่อย่าใส่สุดเหย้าเป็นเด็ดขาดแล้ววะให้ใส่กระโปรงแล้ววะข้อยก็เลยอดหนาวเอาย้อนเล่า แล้วสั่งเด็ดขาดมา เออ
เราจะเบิ่งขาขาวไม่ใช่แปลน <laughs> ว่า
ใครอยากเบิ่งขาขาวแท้ให้ไปเบิ่งตอนข่อยขุดมันนะ จังขาวอีหลีนี่บ่ขาวดอกขาวปลอม อันนั้นขาวอีหลีขา ขุดมันกุนกุนอยู่นะมันเกลียว ข่อยว่าจะมาฝากจะอยู่กับยันจะบ่รับ